มาอัปเดตอินทผลัม สิมาชิมเบิง ชิมดูลูกใหญ่ๆ กำลังสิเข้าสีค่ะพี่น้อง หวานติดฝาด แก้โรคกระเพาะพอดี ความหวานบ่ทันมากค่ะพี่น้อง แต่หน่วยหนึ่งกินได้สามคำพุ้นเลยเนี่ย กรอบมาก เม็ดเล็กเล็กนิดเดียว อันนี้เป็นจั่นแรกๆของสวนเลยเด้อค่ะพี่น้อง จั่นแรกๆเลย เขาก็กำลังสิเข้าสีค่ะ กำลังจะเข้าสี เราก็มาเขย่าเขย่าออกเนาะ เผื่อมีลูกหล่นอยู่ข้างใน เขย่าออกค่ะ อาทิตย์หนึ่งเขย่าเทื่อหนึ่งก็ได้ หวานคักๆเลยค่ะ ต้นนี้ นี่ อันนี้ อินทผลัม เขาจะบ่เร่งการขายได้ค่ะ เพราะว่าต้นหนึ่งก็มีหลายรุ่น ต้นหนึ่งก็จะมีสองสามรุ่นพุ้นค่ะ ขายไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ยายรักไม่เยอะ ไม่มีเยอะ ก็ขายไปเรื่อยๆ สุกไปเรื่อยๆ ขายไปเรื่อยๆค่ะ ปีนี้เฮ็ดเอาประมาณ 10 ต้นค่ะพี่น้อง ปีหน้าจั่งสิหลาย เพราะว่ามีต้นใหม่อยู่สี่ต้น ห้าต้น หกต้น มีต้นใหม่อยู่หกต้น เป็นแล้วสี่ เหลืออยู่สองต้นบ่ทันเป็น ปีหน้าหวังว่าคงสิเป็น แต่ว่าปีนี้ก็ได้ต้นละ 5 จั่นแล้ว ปีหน้าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก ปีหน้าเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 10 จั่น หนึ่งเท่าตัวเนาะ เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จั่นใหญ่กว่าเก่าละจ้าปีหน้า คาดว่าปีต่อไปเยอะกว่าเก่าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ